ฟังดีๆใครที่อยากถูกหวยทุกวันหวยออกฟังนะคะคุณแทบไม่ต้องวิ่งดิ้นรนหาหวยที่ไหนมาก่อนเลยจับเลขตัวไหนอยากซื้อตัวไหนจิตฟุ้งมาตัวไหนเอาตัวนั้น แต่สิ่งที่มันจะเบิดทำให้คุณถูกไม่สองตัวสามตัวตัวหน้าตัวหลังหรือใต้ดินใต้โคลนอะไรก็ว่ากันไป วิธีการง่ายนิดเดียว หนึ่งวันหวยออกฟังดีๆนะจดก็ได้นะคะหรือใครจะอัดวิดีโอก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะสิ่งแรกให้ใส่เสื้อสีที่ดูดซับได้จริงๆเสื้อที่ดูดซับได้จริงคือสีแดงสีแดงคือสีพลังดูดซับจำไว้ข้อแรกนะวันหวยออกอะไรก็ช่างคุณต้องใส่สีแดงเท่านั้น ไม่รู้แหละเกลียดสีแดงไม่ชอบสีแดงยังไงก็ต้องหยิบสีแดงมาใส่ สอง วันนั้นทั้งวันจงอารมณ์ดีตั้งแต่ตื่นเลย หนึ่งใส่เสื้อสีนำโชคคือสีแดงบางคนบอกครูหนูเกิดวันนี้ไม่ถูกจริตกับสีแดงไม่ใช่ไม่เกี่ยวสีนำโชคสีโชคลาภสีหวยสีดวงคือสีแดงจำไว้สีแดงจะดูดซับได้นะคะดูดเงินดูดซับดูดโชคดีหนึ่งใส่สีแดงสอง อารมณ์ดีตั้งแต่เช้าฟังนะคะตื่นขึ้นมาอ้ายมหาเศรษฐีมองกระจก เฮ้ยถูกหวย เล่นใหญ่เล่นใหญ่นี่พูดเรื่องจริงนะคะคุณเล่นใหญ่เลยอารมณ์ดีโอ้ทำไมรู้สึกว่าวันนี้ถูกหวยแน่นอนเลยยังไงวันนี้ก็ถูกหวยชัวร์วันนี้ได้โชคได้ลาภชัวร์สองตัวสามตัวบนล่างโต๊ะเต็งอะไรก็ว่ากันไปชัวร์อย่างเงี้ยค่ะบอกเองทั้งวันเลยค่ะอารมณ์ดีนะคะสองนะสามให้ทาน วันนั้นทั้งวันให้ทานค่ะทำบุญห้าบาทสิบบาทวัดก็ได้ใครก็ได้อะไรก็ได้ต้องทำทานให้ได้ต้องทำทานให้ได้ให้ขอทานก็ได้หรือโอนเงินให้พ่อแม่ก็ได้ร้อยหนึ่งให้พ่อแม่ไปร้อยหนึ่งได้ร้อยล้านเอาไหมให้พ่อแม่ไปร้อยหนึ่งถูกร้อยคูณร้อยเอาไหม หรือ ทำบุญกับคนด้อยโอกาสนะคะแต่การทำบุญต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ทำบุญมั่วซั่วนะคะต้องมีเหตุและผลในบุญนั้นอย่าลืมนะอันที่สามนะทำบุญนะคะก็คือให้พ่อแม่หรือว่าซื้อของไปฝากพ่อแม่หรืออะไรแบบนี้ค่ะเรียกว่าทำบุญแต่ส่วนใหญ่ทำบุญด้วยเงินจะดีมากนะคะทำบุญด้วยเงินจะดีมากสี่ฟังดีๆนะคะ ข้อสี่นี่คือสำคัญมากวันนั้นทั้งวันห้ามโมโหนี่คือข้อสำคัญมาก ผัวจะด่าลูกจะงอแงไม่ได้ดังใจเพื่อนทรยศเพื่อนหักหลังโดนแทงโดนถีบห้ามโกรธห้ามอารมณ์เสียเข้าใจตรงกันนะคะห้ามอารมณ์เสียผัวด่ายิ้มลูกงอแงยิ้มเพื่อนทรยศยิ้ม <laughs> ยิ้มเดินเหยียบขี้ไก่ยิ้มเดินเหยียบขี้หมายิ้มเขาปล่อยหมามากัดยิ้มโอเค โอเคเข้าใจตรงกันนะคะคุณสิ่งสำคัญที่สุดนะคะวันที่หวยออกคุณห้ามโทรมอ่ะให้ไปข้อที่ห้านะคะจริงๆแล้วคุณก็ไม่ควรโทรมอยู่แล้วอ่ะให้ข้อที่ห้าข้อที่ห้าห้ามโทรมวันหวยออกเป็นวันสำคัญ คุณต้องทำตัวเป็นมหาเศรษฐีใส่ไปเลยค่ะชโลมไปเลยค่ะสร้อยทองสร้อยแหวนที่มีเครื่องประดับใส่ไข่มุกใส่ใส่ไปเลยค่ะประโคมตัวเองเป็นมหาเศรษฐีแต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้เจิดผมดีผมเผ้าดีไม่ใช่นั่งตัวงอห่อเหี่ยวหน้าโหดรอลุ้นหวยไม่ถูกค่ะยังไงก็ไม่ถูกไม่ถูกค่ะเพราะไม่ได้แช่งนะคะแต่คือเรื่องจริงมันคือพลังงานเราปล่อยพลังงานแบบนี้แล้วเราอยากถูกหวยมันเคลื่อนหมดมันเคลื่อนมันจะออกห้าห้ามันก็ไปออกห้าหกมันจะออกเจ็ดแปดมันก็ไปออกเจ็ดเก้ามันจะออกเจ็ดสี่มันก็มาออกเจ็ดสามอีกแค่หลักเดียวคุณก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆอ่ะคุณถูกนะเนี่ย แต่ด้วยความคุณแต่งตัวไม่ดีไม่พร้อมจะเป็นมหาเศรษฐีอ่ะ บางคนบอกว่ามันจริงเหรอครูไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าเราลองมาถูกหวยกันทั้งแบรนด์เลยไหมเออเพื่อให้โลกจำเราลองพากันมาถูกหวยให้โลกจำกันดีไหมโดยที่ไม่ต้องบอกกันเลยนะว่าใครซื้ออะไรเงียบปิ๊บนะคะแล้วเรามาทำห้าข้อนี้เหมือนกันส่งพลังงานเดียวกันทำแบบเดียวกันซื้อหวยไม่ต้องบอกกันจุ๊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  แล้วพอหวยออกอ้ายเมื่อกี้กันทั้งแบรนด์ดีไหมลองดูค่ะห้าข้อนี้ คุณลองดูโอ้ยแล้วเรามาฉลองการถูกหวยกันนะคะ